สวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทั้ง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย กว่าท่านของผมนะครับ ออกมานอกสถานที่นะครับให้ เอฟ ซี ชมพระเครื่องรายการสำคัญมากๆนะครับ ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางและท่านเองเป็นนะครับสายพระกรรมฐานขององค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับ นั่นคือเหรียญโต๊ะหมู่บูชาองค์หลวงปู่อุทัยสิริธโรนะครับ วัดเขาใหญ่ญาณสัมปันโนอำเภอปากช่องนครราชสีมาปี หกสาม เหรียญนี้นะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่ออุทัยสิริธโรนะครับ ประทับนั่งขัดสมาธิบนอาสนะของท่านนะครับ ด้านหลังมีโต๊ะหมู่บูชา ซึ่งเป็นรูปแบบการจัดสร้างเหรียญโต๊ะหมู่ขององค์บุรพาจารย์องค์อื่นๆนะครับ ด้านบนนั้นประทับลายกนกอยู่คู่หนึ่งนะครับ ตรงขั้วตรงห่วงของเหรียญที่เป็นห่วงเปิด เหรียญนี้ผ่านประสบการณ์มีร่องรอยการผ่านการใช้นะครับ ผ่านประสบการณ์จึงมีการขูดขีดของโลหะนิดนึงสำหรับเหรียญทองแดง แต่ก็ยังเข้มขลังด้วยบารมีองค์หลวงปู่อุทัยสิริธโรนะครับ แล้วก็ผมขยายให้ชมเหรียญนะครับ อันนี้ให้ชมเหรียญ ผมไม่ได้แต่งเหรียญแต่อย่างใดนะครับ พลิกไปชมด้านหลังเหรียญ ด้านหลังเหรียญนะครับ มีด้านบนสุดนะครับ ที่อยู่ใต้ห่วงเปิดนั้นเป็นเครื่องอัฐบริขารนะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบของเหรียญองค์เกจิสายกรรมฐานนะครับ และมีอักขระยันต์ด้านล่างนะครับตรงกลางนะครับ เป็นตราวัดนะครับ และเป็นชื่อของวัด วัดเขาใหญ่ญาณสัมปันโนนะครับ หมายเลขลำดับพระนะครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ เหรียญนี้นะครับ อยู่ที่ด้านซ้ายของเหรียญนะครับ สองสี่เจ็ดเก้า นะครับ เป็นเลขมงคลด้วย จารึกข้อความมงคลที่ระลึกเจ็ดรอบแปดสิบ เอ่อ ขออนุญาตนะครับ เจ็ดรอบแปดสิบสี่ปีนะครับ แล้วก็มีลายมือของท่านจารึกข้อความ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลวงปู่อุทัยสิริธโรเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่มีความเข้มขลังงดงามนะครับ และเป็นเหรียญที่นิยมองค์บุรพาจารย์ องค์ท่านรู้จักอย่างกว้างขวาง แต่เหรียญนี้ค่อนข้างจะมีรอยขูดขีดเยอะ แต่ก็ยังถือว่าเข้มขลังด้วยบารมีองค์บุรพาจารย์นะครับ ซึ่งท่านเป็นพระสายกรรมฐานสายตรงขององค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนครับ